สิ่งที่เราควรทำทุกวัน มีกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เราควรที่จะทำทุกๆวันนะคะ ซึ่งขาดไม่ได้เลยก็คือการทบทวนตนเองนะคะ การทบทวนตนเองนี่มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้ฟังล่าสุดเลยนะคะ ก็คือวีเนี่ยไปออกหน่วยนะคะ กับทีมงานทางด้านก็จะเป็นโรงพยาบาล หน่วยบริการปฐมภูมินะคะ แล้วก็ท้องถิ่นต่างๆที่ออกไปออกหน่วยตรวจหาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เชิงรุกนะคะ ในส่วนของวีเองเนี่ยก็ตรวจ หา เขาเรียกว่า เป็นส่วนของห้องปฏิบัติการที่ออกไปตรวจที่ข้างนอกพื้นที่นะคะ ทีเนี้ยเวลาที่เราออกไปเนี่ยก็ปรากฏว่าการออกไปนอกพื้นที่อย่างที่เรารู้เนาะว่ามันก็มีความแตกต่างจากที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยมากก็คือคนละเรื่องกันเลยนะคะ ตั้งแต่สภาพอากาศเนาะเราอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ สภาพอากาศก็เป็นอุณหภูมิ แสง ความชื้น ทิศทางลม ทุกอย่างเนี่ยควบคุมได้หมด แต่ว่าพอเวลาที่เราออกไปนอกพื้นที่นะคะ ปรากฏว่าแต่ละอย่างเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้เลยนะคะ ตั้งแต่สภาพอากาศนะคะวันนั้นที่ไปก็คือสองครั้งล่าสุดที่ไปก็คือวันแรกเนี่ยก็คือท้องฟ้าครึ้มมากไม่มีลมนะคะ วันที่สองก็คืออากาศดีสดใสนะคะ แสงแดดดีมากนะคะ แต่ว่าก็มีลมบ้างนะคะ แต่วันที่สองปัญหาก็คือทิศทางลมนะคะ ทีนี้แต่ละวันที่เราออกไปเนี่ยก็มีปัญหาที่แตกต่างกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราได้จากการออกไป ออกหน่วยนะคะ เวลาที่เราเจอปัญหาแล้วเรากลับมาทบทวนเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการพัฒนาที่ดีขึ้น ตัวอย่างปัญหาที่เราเจอนะคะ แล้วเราก็พัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะ ก็คือยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราออกไปนอกพื้นที่ใช่ไหมคะ เวลาที่เจอผลเนี่ย ตรงส่วนที่เขาตรวจแลบเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่มันมีการปนเปื้อนเยอะมาก แต่ก็คือทำอย่างไรให้เราสามารถที่จะรายงานผลเนี่ยได้อย่างถูกต้องโดยที่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงปลอดภัยอยู่นะคะ แล้วก็หลังจากที่ทำงานเสร็จสิ่งแวดล้อมต่างๆก็ยังคงปลอดภัยไม่มีเชื้อโรคนะคะ อันนี้เป็นโจทย์ของเรา โดยที่ครั้งแรกนะคะ เราเลือกที่จะให้คนที่อยู่หน้างานนี่นะคะ ถ่ายรูปนะคะ ผลนะคะ แล้วก็สแกน แล้วก็ส่งมาให้กับเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ประสาน แต่ว่าผลปรากฏก็คือการส่งนั้นเนี่ย ข้อมูลเนี่ยเยอะมาก แล้วทีนี้ก็เป็นการส่งหลายทอด ทำให้คนที่รับสารต่อไป ทั้งคนที่อยู่ในส่วนของการลงผล แล้วก็ทีมที่เขาสอบสวนโรคเนี่ย มันจะต้องส่งกันหลายทอด แล้วก็เกิดความสับสนว่าเฮ้ยตกลงเป็นเท่าไหร่กันแน่นะคะ พอครั้งต่อมาหลังจากที่เราทบทวนตนเองนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าการ รายงานผลนะคะในครั้งนั้นเราก็ตัดลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นลงนะคะโดยเหลือการนำส่งแค่เพียงขั้นตอนเดียวนะคะถ่ายรูปเสร็จปุ๊บก็ส่งนะคะรายงานแล้วก็มีการส่งข้อมูลให้โดยที่ตัดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นลงแต่ก็ยังคงความปลอดภัยให้กับบุคลากรที่ปฏิบัติงานแล้วก็หลังจากที่เราทำงานเสร็จนะคะเราก็ดูแลจัดการสิ่งแวดล้อมให้เรียบร้อยแล้วก็จัดการขยะให้เรียบร้อยนะคะซึ่งมันเป็นกระบวนการหนึ่งที่ว่าเราน่ะ ได้ทบทวนตัวเองนะคะมันเป็นเหตุการณ์เล็กๆเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตนะคะซึ่ง การทบทวนแบบนี้ค่ะถ้าเราเนี่ยลองนำมาใช้ในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานการเป็นหัวหน้าทีมการเป็นพ่อแม่การเป็นสามีภรรยาหรือการเป็นลูก ทุกอย่างนะคะบทบาทแบบนี้ในชีวิตเราสามารถที่จะ ลองทบทวนนะคะดูว่าเฮ้ยสิ่งที่ทำได้ดีแล้วเราคงเอาไว้แต่ว่าสิ่งที่เรายังต้องพัฒนาหรือว่าปรับปรุงเนี่ยเราก็ทำให้ดีขึ้นซึ่งทุกเช้านี้นะคะถ้าเป็นไปได้เราลองมาทบทวนถ้าเราสะดวกในตอนเช้าแต่ถ้าเกิดเราสะดวกตอนดึกๆเราก็ลองนั่งนะคะเขียนบันทึกทบทวนว่าในวันนั้นเนี่ยเรามีอะไรที่เราทำได้ดีแล้วนะคะแล้วอะไรที่เรายังทำได้ไม่ดีพอถ้าเราย้อนกลับไปเราจะไปแก้ไขตรงไหนซึ่งเป็นเทคนิคหนึ่งนะคะที่จะทำให้ชีวิตของเรานะคะการทำงานของเรานั้นมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอยู่เสมอและสิ่งที่สำคัญก็คือเราก็จะไม่กลับไปผิดพลาดนะคะในเรื่องเดิมนั่นเองก็หวังว่า ไลฟ์นี้นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะที่กำลังรับชมนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Happy Life by Weeranoot นะคะมีทั้ง Facebook YouTube และ TikTok นะคะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทิ้งคอมเมนต์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Happy Life by Weeranoot นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ